ไบร์ทเห็นไหม ไบร์ทเห็นพี่ไก่ทำอะไรไหม จะจะ
ที่ถ้าเป็นพี่แจนพี่แจนโดนหนักกว่านี้อีกนะ
ได้พี่ก็นั่งมาก่อนอยู่ในนั้น
คิดว่าเข้าไม่ได้เลยเข้ามาแล้วใช่ไหม
ไปติดบัตร
เราไปตอน
ไบร์ท ไบร์ทกระเป๋าอะ
เมื่อวานมันเกิดพี่ยะ
อ้าว Happy birthday
เฮ้ยมีแบงค์น้อยด้วยอ่ะ
เข้าประตูนี้เหรอ
Happy birthday พี่ยะ เนียงเนียงมา birthday ก่อนเร็ว
เมื่อวานเมื่อวาน พี่ยะ
พี่ยะ
อ้าว
เมื่อวานเมื่อวาน
เพิ่งยี่สิบใช่ไหมคะ เป็นจะเพศพอดี เดี๋ยวไปจับแป๊บนึงนะคะ ฮัลโหลค่ะ
เดี๋ยว birthday ก่อน
ค่ะ
เป็นร้านเป็นร้านไหน เป็นร้าน
เน็ต พี่แป้งพอดีเน็ตจะบอกว่ามันไม่ได้อ่ะ
เราพี่อ่ะ
ไม่ใช่ มันใหญ่
ตั้มลงหน้ายัง
ไปค่ะ
ลงหน้าเราฝากด้วย
เออใช่พี่อ๋อยฝาก ฝากเอาฟันด้วย
ไปเอาเยอะ
จะขึ้นยังอ่ะ จะไปยัง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ จ้าได้ค่ะ Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to พี่ยา
กอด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 ไปเร็ว
กอดพี่ยะไปกอดเร็ว ไปเร็ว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  อย่ามาน้ำอย่ามาน้ำตาซึม
พี่ยะเขินเดี๋ยวเข้าแทนนะ
มีความสุขมากๆครับผม birthday นะฮะ อ่า ยังไงเดียว อยากได้อะไรขอให้ได้นะครับผมอยากทำอะไรขอให้สำเร็จ
ไปไม่ได้ไม่ใช่
อะไรครับ
กอดมา
เชิญครับ
อยู่ตรงตู้น้ำพอดีเลย
เห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
คนคนคนข้างซ้ายนี่
เกิดตรงวันสีน้ำเงินพอดีนะ
เขามองตังเห็นไหม
ตาเล็กอ่ะ
มองกล้องกันอยู่ตัง เออหล่อเว้ยโอเคนี่หล่อ
กอดหน่อยเหรอกอดหน่อย เอาวันเกิดด้วยอ่ะ
ไม่เกิดเมื่อวานเกิดเมื่อกี้นี่แหละ อยากเกิดตอนโกรธเมื่อกี้
เกิดลงหน้าได้ไหมอ่ะ
ไปลูกไป
เอาไปเลย แม่แต้มแต้มแต้มเอาไปให้น้องไปยังอยู่บนรถเรา
ขึ้นรถยังรอพี่แป๊บ
รอพี่แปม
รอพี่แป๊บ